มดิ
เอออย่ายั่วจ้าอย่ายั่วจ้า
เออ
ยำนี้จ้ายำนี้จ้า
ยักจบเดียวสัตว์เอาหนัง
อาหารเราก็มีแค่นี้แหละจ้าวันนี้อาหารทะเลนะจ้าแมงวันก็หลายแห่งจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อ จ้าใจจะบ่นำ จ้าใจจันละวา โอ้ยโอดเอดโอดเอดอยู่
เอาเริ่มมาเริ่มกินกุ้ง
คนละมุมโอ้ยมุมนั่นบ่เห็นปะนะว่าไปเลยเปิดยัง
คนละมุมจ้า เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับผม
จ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่สบายพี่น้องจ้าสวัสดีนะจ๊ะ
ว่าตื่นเต้นจนเหือแตก เป็นดาราแต่ละซองโอ้ยตื่นเต้น
เออคือช่วงซิมิติโตนั่นแหละเฮ้ยอันตื่นเต้นนั่นเออ เฮ้ย เนาะพี่น้องจ้าออกมาแต่ป้าแล้วก็บ่ได้กินแกงเฮ็ดดอกจ้ากินอาหารทะเลจ้าวันนี้นะจ๊ะจะได้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เลี้ยงทีมงานของพวกเรานะจ๊ะจึงได้ก็กราบขอบใจหลายๆจ้า มาพี่น้องมากินบอลละใหญ่ห้างจ้า
มาเด้อมาเด้อ
น้อยกินข้าว
ไปทางไหนอีกแล้ว
เอา
ได้บ่เฮ็ดน่ะ
เราเฮ็ดไปขายไปยัก
ไปขายเฮ็ดบ่
เกลือป้าท่อน
อีหยังน่ะ
เฮ็ด
มากนั่นดิ
มาเล่นนะ
แน่
มาก
นี่บ่
มันนะลืมละ
มัน
มาก็จะไปเอามากิน
มะม่วงหาวมะนาวโหดนั่น
คือลูกใหญ่
เอาแม่จะกูบอกเปิดไปไง จะกูบอกเปิด
เอามันนั่นวะ
จ้า
จ้ามาเด้อ
สรุปนกแล้ว
หวัดดีสาม
ขอบใจหลายๆเด้อที่เลี้ยงทีมงานเด้อจ้า
กล่อง
จ้างน้อยเลยบ่ เอาตุ๋ยมันในบงแมงวันคือหลายแท้
เต้ให้มันก่อนเอาอันนั้นมาติดแล้วมันบอกไปติดกันมา
มันมานำกินเลย
เพราะทางมือมันวันลายไหน
นี่มันมีหนังในจะเสร็จ
ติดแล้ว
อันนี้นะเฮ็ดนวลๆเฮ็ดเพื่อแก้วเด้อนี่
มันจะไปเฮ้ย
นี่ค่ะ
ทุกคนเราสั่งเรื่องมัน
คือว่าสิเข้มเหมือนกัน
เขาอาจได้สั่งบอกให้เขาอาจที่เขาทั้งไหน
เข้มบ่ อาจสิเขาทั้งไดสัก
เฮ็ดเจียวกุ้ง
โอ้ยนั่งเขาทั้งกล่องนั่ง
นั่งเล็บๆเขาค้าจะนะค้าน้อยๆ
มา พูด เขามีสองวงด้วยจ้ะ วงนั้นกับวงนี้
อ๋อจ้าสวัสดีจ้า
คือผมมีแห้งสวัสดีจ้า
มือยาง
คือมาเมื่อยบ่แม่
เพื่อนยางตอนเช้าไปแล้วตอนซุปเปอร์มาปัส่วนไปอีก
เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นอยู่เนาะ
สองรอบเพื่อนยาง
ต้อมคือจังเห็นมาไปใส่สัก โอ้ย วันนี้พามากินน้ำ
จ่ายมาให้นั่งเนี่ย
สบายดีจ้าสบายดีทั้งนั้นความจ้ากดวันไลน์ อีกข่าวเที่ยงพี่น้อง
นะ
อนุญาตตักใส่อันนี้ครับเนาะเพราะว่ามันพอถึงเด้ วัดสันวัดสีกับพี่น้องเลย
มันยอมละ
จะจุดวางไปสิแกให้มันเนี่ยแล้วกุ้ง มันขายได้
มากเลย
กินทอดแบบผัดมันถึงบ่
ว่าเพื่อเฮ็ดแจ่วกุ้ง มื่อนี้มันมาจากไหนวะ
จ้า
เจ้าไปล่อเอามาในป่าอยู่แล้ว
โลจะตั้งข้าวตั้งเลยมันได้กินข้าว
ฝนตกอย่างนั้นเลยเมื่อวานน่ะ
มันหลาย
อย่าลืมหมากกระทินด้วยจ้า เอาไปจ้า กินได้ที่ปลายไม้พุทธโบราณกับยา
มัน มันมาอันน้ำมันม่วงซุก เดี๋ยวนี้กลางคืนกระติ่งอยู่ในห้องนั่นนะ
มันมานอนช้าๆจับช้าๆ
กลางคืนกับบรับไปนอน
บ่ได้มีแค่กุ้งกับปลาหมึกแต่มีของมาสมทบนำ
ขนุน
แมงขนุน
ขนุนอันไปคุดกันมือนะกันเลย
เอาเข้าตู้ไว้ ลายมือก่อน มันแดดมันนั้นมันฝนมาตกกันที่ไปส่วนคุณเจ้า
มันมาโตอย่างที่ไปชวนเลยที่แบบมันเข้า
แหงหลาย
เอาอย่าง
แหงหลาย มองเก่า
เอาออกมาอยู่ใช่ไหม เออเข้าไปครับคุณ
บ่ได้
ช่วงวันมันไทยก่อน
จงไว้มันไข่
มันขนุนน่ะ
ว่าเดี๋ยวหมูท่านจะปักทางไหน
มันไข่ก้อนมันจงไว้มันไข่
ไข่มันเป็น
มันเป็นนางแสนตุกแต่
ไข่ก็แห้ง
ข้างนี้ไข่ข้างนี้ไข่มันเป็นก้อน
ไข่แห้งเนาะ
เอาทุนน่ะบอกกินมาก่อนนะ
กินกันไหม
โอ้ยน้องบ้านนะตุ้ย
โอ้ย
เอิ้นดู
จะมาขัด
เขาชื่อให้
เอิ้นถามเจอละพอ
แมงวันน่ะเนาะ
บ้านคือประเด็นนี้แบบนี้
ร้านนี้โอ้นี่พี่น้องขายดีบริษัทติดจับมือเด้อ
ก่อซาใบน่ะ
อืม
ตัวน่ะ
เปิดโลดคอยสิไปตั้มให้เอาน้ำเจ้านะ
โอ๊ย น้ำจะ
ใช้นวดกุ้งแล้วแล้ว
ยินบ่ตกใจคอยสิไปตั้มซอยเปิดโลด
เปิดใจเฮ้ย เดินกับบ่มี
เปิดก็จะเป็น
เขานะธุรกิจเขาหลายอย่างแล้ว
บ่แม่นถ้าเปิดก็จะเป็นซิมได้กำไรขนาดพักกับปลูกเองมะเขือทุ่งมะเขือเทศมะพริกมะถั่วมะแตงกับเปิดเอยปลูกเอง
ตกกระเห็ดหมูหันดีเด้อเฮ้ย
เป็ดก็มีไก่ก็มีเอง
เป็ดก็มีไก่ก็มีเด้อก็เฮ็ดโลด
ว่าเจ้านั่น
ข่อยมันลายย่างแหละเจ้าเห็ดหมูหันเป็ดปักกิ่ง
เปิดอันนี้ได้คนจำจะเพชรมูฮันมาขาย
มาขายแข่งกันบ่
เออ
จับมันอยู่นั่นจะบอก
นี่เอาตัวน้ำในตู้นี่ไม่ไง
กินจ้ำ
เป็นตะลุงเนาะ
หมูมันได้ลง
ลองเอาไป
เอาไปหมดแล้ว
หายเบิดขวนน่ะขวนหมูน่ะ
มันไปใส่เฮ้ย
เมื่อไหร่ลงวะสิ สิ้นเดือนบ่
ไม่ให้แม่แบบนี้
ใช่แล้วมันค้นหายอาทิตย์หนึ่ง
มืออื่น
ไปจากมือ
มืออื่นว่าสิไปเบิ่งอยู่ เบิ่งดูของเอา
กินอย่างเดียวพี่น้อง
ใช่แล้วน้ำยู
ขออนุญาตใส่มือนะจ้าเอาอันตะเลิกนะจ๊ะ
อาปากกว้างๆน้อย
ชั่วกินในถังไม่วัดน่ะ
เอามาในนี้
ทำได้นะมาตั้งไว้นี่
กูบริจาค
เอาก้ากุ้งเอาไปเป๊ะได้นะ
นี่ก็จะไปจับมันที่
งานนี่แหละแมงวัน ไม่ใช่
ยามฝนแมงวันหลาย
นี่
แห้งได้เลี้ยงหมูน่ะโอ้ย ค่ะ
ลืมโทรศัพท์ กระเป๋าก็ห้อยอยู่แต่ผูก กินมันเดี๋ยวได้ซื้อกันแล้ว
กินได้ จะกินมีแห้งยางปลาที่ว่า
เจ๊ตุ๋ยจะได้มีแรงพาเพื่อนไปเดินป่า
จ้า มื้อเช้าได้สองลบแล้ว
สาว
ได้ยังรถไปเที่ยว สองลบฮะ
ไปไหนจะเดิกน้ำเลย
บอก ข่อยว่าตื่นมาข่อยโพสต์จ้าจ้าแล้วจะออกไปเป้งน้ำไปออกไปร้านเป้ง ร้านเป้งแล้วก็เข้าไปเล่าแถวบ้านเฮาเอาเมื่อวานนี่นั่น
ได้อยู่
ก็ได้พอแกงน้อยอยู่ดอกแล้ว ย่างเข้ามาตามทางเลยเอ่ยเอาหน้าเลยกับร้านเลย ทางเราบ่ได้กินละหายซะ แล้วพอดีเอื้อโทษแล้วก็มาไปต่อห้วยแดกมานี่
เฮ็ดเผิงไปจอบอยู่วะ
จอบจนเมื่อยจอบเฮ็ดเอื้อได้เฮ็ดเผิงตับควายนำข้ามบัดไปเบิ่ง
อยากตัดหน้าพี่น้องเด้อ
ได้ที่ไปใช้ ยันว่าไปคุณ
โอ้ย ทางได้กินแล้วก็อิ่มไว้นี่ ยังบ่ทันได้ครึ่งซ้ำ อิ่มเลย เพื่อจะได้กินกุ้งอาหารทะเล
ลืมกระเป๋า
มาเป็นกระเป๋าเงินละเด้อ
ไปเต้นเหรอ เต้นเหรอลง
พอไปสอนกับอีทุนขึ้นว่านี่เด็กไปสู่ทำนี่แล้ว
กุ้งอ่ะ อยู่ในใจ
ของ
ของ
อ๋อตัว
มันก็ได้แหละ
ปีนจับอีทุนจนเลือดย่อยช้าๆกับผู้เบอร์จนมันหล่นลง
บรรยากาศอยู่ในบ้านพี่น้องบ้านนี้
จับอยู่กับแค่โป่งสิ
อยู่คลองอยู่ปาก
พี่น้องเห็นกันอยู่บ่ได้นี่ เออ ได้อยู่เนาะพี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่
มีเนาะ
มันลายมันอยู่แล้วมันแถม
ทำไมมันเก่าอีกปี
เอาน้ำลายบ่มันปิ่ง
มันเก่าอีกปีแล้วไปสิจก
ปากคนครอบนี้
มันหลายปี มันหลายอยู่ได้ปีนึงแล้วมีหัวกรอบมาแล้ว
ส่วนมัน
ปีกว่าปีเจ็ดยังอยู่
รวมมันเนาะ
จะได้
เพิ่นไปแล้วเทื่อนึงเพิ่นบ่ได้เพิ่นน่ะ
ไอ้
เอามา
คืออะไรเนาะ
เด็กกินได้ที่ได้ที่มันก็กิน
ใบพัดมันก็บ่ง่ายบ่
จำได้บ่ที่กินรอบนั้นนะ กินอยู่เฮือนเทิงนะ คือตูนกินสะใจอยู่ดี
ใบพัดมันก็บ่ให้เรือ
เดี๋ยวคือบ่เอิ้นเมียใหญ่จะมานำในเม็ดเดียว
ไม่ลองไปเลย
จอมผักจอมไม่มากแบบบอกมันว่า
มาเพิ่นว่าคิดว่าอยู่นะ
เอาไปไหนไปต้ม
ก็คิดว่าเพิ่นน่ะชวนเรามาได้นะ
แล้วไปเวียดด้วย
เด็กๆน่ะบ่อยู่
เพิ่นนั่นน่ะมาอยู่จักคนบ่
ไปเผากา
เอาก็
กินข้าว
มีแต่ข้าวกล้าข้าวโบ
เจี๊ยบเบิ่งเลยนะปู้
ที่ลงแบบนั้นน่ะสาว
พยายามบ่เบิดเบิดบ่
บ่พาลงก็ได้งุ้มไว้ก็ได้
เอาเนี้ยมาขวดนะ
งุ้มไว้
ขึ้นอยู่นะ
งุ้มไว้ซ้อมครับ
มื้อนี้ยังมันได้กินของทะเลบ่จังหวัดมหากระดอก
มันตกมันแน่นไปอย่างบางวัน
พอมันได้กินพอมันหูดังดีขึ้นไม่ได้เป็นหูดังอยู่ในใจ
ดังดีปานนั้นนั่งข่าวเนาะมาพอดีเป๊ะโลดเขาตับแล้ว
กุ้งไปต้องมาหัดกินดินแต่แล้ว
ขี่มันนั่นแล้วนั่นน่ะ
เจ้าของบ้านเพียงขี่มันจะได้หลาย
ก็ได้กินแล้ว
มันก็มันต้องเป็น
โอ้ยเผ็ดจังพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่เฮาก็ว่า
มักเป็นห้างมันเผ็ดอะ
น่าเริ่มแล้วเว้ย
บอกอยู่ว่าเอาเพชรเท่านึงพอดีกินกัน
เพชรเพชรโดนคนนั้น
เฮาว่าบ่เผ็ดมันมื้อน่ะเผ็ด
อันนี้ว่าประเภทจุก
เพชรคนนี้อาทิตย์ดึกๆอยู่แล้วเว้ย
ขนาดเพชรมือยังเบิร์ดแต่สมตำนะเบิร์ดเอ้ยตำสมตำหรือขับปุนเนี่ยนะ
บ้านในแขกนะ
หอมต
บ่อยู่นี่
ว้าย
ห้ามบ่ดู
กินกับเจ้าทูนดู
เขาออกน้ำ
วันจะคนสี่คน
ำมันก็น้อยจากอิ่มเด้อ
นะ อันนั้นพอลาเด้อ
ขนาดกินบ่เบิด
มึงบ่น่าจะบอกกูมึงน่าจะบอกกูตั้งแต่กูเพิ่นกินข้าว
ง่ายเขาสิฮู้เฮ้ย
คือกันแรกมันแบบมึงโทรไปก่อนกินกุ้ง
เอามาลงผัก
อ้อยลงไปแล้ว
เฮ้ยหยินน้ำมากินแน่
น้ำสีใด
มีจากสีเอามาเบิร์ด
สีเหลวสองสีสีขาวกับสีชามผมอ่ะ
เดี๋ยว
กินน้ำเย็นนะสักวัน
เขาเป็นคนกินสมตำเขาแสบหมด
อ่ะ
ใส่มือเดี๋ยวพี่น้องจะวัดสันวัดสีได้สักกินผู้เดียวจะได้จาน
เฮ้ยมึงก็ว่าจอกนี่มันได้จอก
อยากกินน้ำน้ำเปล่า
โอ้ยมันบ่เบิดดอกพี่ไอ้
กินตัวนี้ก้อนแล้วว่ะ
ยังไงกินน้ำเปล่าก่อน
พร้อม
อืม
มาตอน
มาไหม
มากินแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เต็มจานเต็มกระจกเต็มปูน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มันบ่ได้เบิร์ดดอกย่างเบิร์ด
สาวนะเฮ้ย
บักลายมัน
กุ้งนั่น
เอากุ้งให้ลูกสาวไง
เจ้าแห้งมากพร้อม
เท้ามือเอาน้ำสีแดง
ขึ้นมาทอด
แต่เราเอาลูกสาวเรามากินที่จะได้ไม่เชียวเอาเมียเรามานะ
มือกินชาติแต่ดีนะ
อีทูนก็ไม่กินนำเด้อ
ห้องมาห้องมาเวห้องมาเว
คันอิ่มแล้วบ่กินเขานะจักอีหยังเฮาอิ่มเฮาก็กินได้
เห็นบ่
ก็อร่อยนะ
เอาไว้เผ็ดเด้
ก็อร่อยนะ อร่อยอร่อยนะ
ถ้าตองดีว่ะ
นี่ใส่ตรงรอง
หากัน สูตรคนนั้นละ
ถึง
มาบ้านใดนี่นะพนักงานพวกกูเห็นมันมาจากพูดน้ำรวมมันกัน
เอานั่นน่ะเหรอ
อ้าวคุณมาน้ำหนักเจ้าส
ว่าพี่
แต่กูบ่ฮู้เฮ้ย
เขาก็ไปถามเหรอ
ก็แล้ว
แค่นั้นก็ตาย
มันฮู้สิแก
แต่คุณ
แมงวันทำมาโพด
กินกินแล้วแหละ
กันแล้วแล้วนี่อะไร
เอาอันนั้นมาว่างที่เป็นหยังผืนแผ่นตัวนั้น
มาอะไรมึงไว้
เออไม่เชี่ยว
บ่นะกิน
โอ้ย
มือใครก็มี
น่าดีนะมาหอดแล้วมันติ่มด้วยน่ะ
ต้องถักบ่
สงสัย
เงี้ยมาว่าเด้อ
มันมาน้ำเจ้านั่นแล้ว
โอ้ยเข้าใจแล้วหลายๆเด้อ
มาน้ำเจ้านั่นแล้ว เจ้ามามือหนึ่งมือเดียวพันว่าเอาแมงวันมานำโพดโพ
กินจนบ่อยากเบิดพี่น้องจ้าผู้อิ่มแอแลกุ้ง2 โลหมึก2 โล
โอ้ย
ผัดจิริโอ้ยไอ้
สบายนาง
สบายนาง
เป็นตาย่านแน่
เฮ้ย
เป็นตาย่านได้แค่วันนี้
โลหนึ่ง
กุ้งยังมาขี่ลายคือว่าดีเลย
โยมมันบ่ได้เข้าห้องน้ำเฮ้ย
เออ
มันบ่ได้เข้าห้องน้ำจะเข้าก็บ่จอดรถให้เอามาขาแล้วมันก็บ่ได้ทันได้กิน
เพื่อน
เฮิงเฮิงตุ้ยเฮิงเฮิงเพิ่นจังมากัดเพิ่นแน่มันใหญ่
กัดแล้วดู
กัดกะยันบ่แพ้
เผ็ดพี่น้องเอ
โยก้แก้มกระแดงคือผู้สาวน้อย15อยู่มันยังว่าเขากับบ่เบิ่งแก้มกระแดงนู่นอยู่
ย
นางบัดมางานสันเฒ่าจะได้เดี๋ยวนี้นะ
มันยังว่าอยากกัดว่านักเฒ่าว่านักแก้มแดงนู่น
อ้าวนี่ก็เดือดหกแต่ตะวัน
หากคนงามมานี่บ่ได้ผัวจะว่า
เอ้า
เห็นบอกคือนางแดด้านะงามคือโยชินี่บ่ได้ผัว
บ่ได้ผัว
เขาน่ะคือว่าเฮาน่ะมีผัวแล้วเขาก็เลยบ่มาจีบเฮ้ย
เอางาม
คันว่าได้นักกะติดคันว่าได้นักกะติดป้ายควะ
โชว์
บ่เห็นบ่กะติดแต่สร้างในห้ามทิ้งขยะ
เฮ้ยบอกเขาเขาไม่ได้เชื่อเฮ้ย
อันนี้กะติดไปว่า
เนาะ
ยังบ่มีผัว
เอาว่าคนงามมักสิตัวดิว่าคนขับมาจีบหลายจังซี่นะ
อันความจริงแล้วบ่ได้มีใด
เนาะเขาว่าเขางามเขาว่าเขางามแหละเขาบ่กล้าจีบเลย
ที่บ่ได้ผัวคือเขาบ่กล้าจีบ
คนแบบยังมันหายากได้คนสิมองโลกในแง่ดีขนาดนี้เนาะแบบว่า
มันงามๆผู้ใดก็อยากจีบ
ขั้นสั้นอีน้อยนะแกเขาบ่กล้ามาจีบมัน
ก็แน่นั่นเฮ้ย
งามอันนี้
อีน้อย
อันนี้คือพยายามสวย
เจ้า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 คือว่าน้องโมไม่กู้หรือโมว่าได้เนาะ
เฮ้ย สมัครการดูแม่ง
กูแล้วยังบ่พอ ยังมา
เจ็บอยู่ไหน
ยังมาอ้างหมู่อีกว่าได้เจ้า
บ่คือคนบางคนเว้าใส่หมู่นั่น
เว้าอ้างเฒ่าอีกได้ เฒ่าน่ะมีผัวน้อยก็บ่ได้ดอกนำหมู่ เพิ่นน่ะจนฟ้าเหลืองเป็นวิงเป็นเวียน
รีโบ
โอ้ย
รีบอ
นี่เราก็ไปชดเขานั่นแหละ
อยากเช็คชุดจะได้ไม่มีน่ะนะ
บ่เร็ว อย่าลืม บ่เร็ว
อะไรพี่นางบอกบ่แม่น 200,000
แม่
บ่เร็ว
ว่าก็มีแต่พันต้ม
เบิ่งนะ
ต้ม ต้ม
เอา เอาอีกครับ
ข้าวโพดกินให้มันว่ากินน้ำเหรอ จะได้แซ่บปะเท้า กินหลายๆ ให้อ้วนให้พี่มาแลงเฮาล่ะ ผมจังทีไดอ้อมขึ้นผมไปกินเป็ด เป็ดเนี่ยจ้างมาแล้วอยู่ในตู้
อุ้ย เจ้ากิน
ไปม่อมพอเสี่ยวเจ้าอีกละ
ยันทุกเจ้าบ่อิ่มแล้วก็กิน แล้วก็กินกุ้งสามตัว
ค่ำๆ เฮาก็จังไปม่อมคนไทยเดียวอีก
อุ้ย ไม่ไหวแล้ว ไหวแล้ว ไหวแล้ว กินเก่ง กินเก่ง
บ่
เจอกูแบบนี้ไปนอกกอดกูนี่บ่
ยอม ยอมมัน
มื้อนั้นน่ะสาวเก่งดีเนาะ น่ะสาว ข้อยยอมรับว่าเจ้าเก่งดี
มันยังบอกว่าอย่าให้ข้อยเอาวิชาเก่ามาใส่
เฮ้ย บอกแรงละไปอันนั้นเพิ่นอีก
ชวนเราอยู่เจ้าจ๋อ
ไปชวน
จนเรามาพุ่นละ
ยก ยกอีกเอา
กอแขนอยู่บ่
เอาจนมื้ออื่นเช้าเพิ่นลุกบ่ไหว
เมื่อไปเลย
โอ้ย หลายเทื่อเลย
ไปเลยเนาะ ไปแบบบ่บอกบ่กล่าวเลย
อาจจะเพิ่นคุ้มให้ฉันยกคุ้มให้
บ่ไหวเลยนะ ทรงโตเรายืนเราก็บ่อยากอันนั้นเลย
จะให้เพิ่นคือลำท่า นี่เป็น
นอนกับอันเพิ่นเมื่อยเด้ เมื่อยตั้งแต่มื้อก่อนเตรียมการเตรียมงานก็บ่ได้หยุด คั่วเป็ดเจ็ดโต แล้วก็ไปหาเห็ดอีก
หาเห็ดนะก็แล่นไปหาเห็ด
ขณะที่ทำกับปุ่นอยู่ก็แล่นไปเอาเห็ดบอก เหนื่อยที่จะ
บ่ไหวแล้ว
คือว่ามานั่งนะ บ่ไหวแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ
กินบังคับตัวเองไม่ต้องแตก ตุ้ย ใบพัดมันก็จะให้เหลือ
นะก็บ่สามตัวยันเอื้อบ่อิ่ม
โอ้ย
จงให้ลูกสาวมึงแน่
ใช่ล่ะ ลูกสาวคุณบ่มาจักเทื่อ
เนาะพี่น้อง
แซ่บโพดแซ่บ
กับท่านได้อิ่มแล้วจ้า แต่วันนี้สิกินต่ออยู่เนาะพี่น้อง เออ จะได้ก็ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่เรียกทีมงานที่ประสาทแตกของพวกเขาเนาะ จะได้ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
สนิทกันแล้วกันพี่น้องไปเลย
งานสำราญกับเบิด
สิงอกไปทางใด
สิงอกไปทางไหนเอ้า นี่ก็มีหรอ
จะลาแล้วก็ลาโจ๊กพร้อมกันวะ
ไป
แซ่บตุ้ยๆ
เลี้ยงทีมงานจ้า